บีทครับ พี่อยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านใน Facebook พี่ลองเปลี่ยนละ แม่งโดน checkpoint แบบ checkpoint แบบให้ล็อกเมลอะแล้วพี่รำคาญมากเลย มีวิธีเปลี่ยนไม่ให้มันแบบโดน checkpoint ไหม
วิธีการเปลี่ยนนะครับอ่า password นะครับที่ไม่ให้โดน check point นะครับตัวผมนะครับก็จะใช้วิธีใช้ฟังก์ชัน hacked นะครับในการเปลี่ยนนะครับตัวฟังก์ชัน hacked นะครับก็จะลดอาการ check point ได้ครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับแท็บค้นหาแท็บใหม่นะครับก็
อืม
Facebook slash นะครับแล้วก็ hacked dot com นะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกหัวข้อที่สองครับแล้วกด next next นะครับเราจะเจอนะครับฟังก์ชันให้เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ
อื
ประมาณนี้ครับผม
มโอเค เดี๋ยวพี่ทำความเข้าใจกับบีทก่อนก็คือพิมพ์ facebook dot com ปกตินั่นแหละ ถูกไหมครับต่อด้วย
ถูกต้องครับ
slash hacked ที่บีทบอกมาแล้วเลือกหัวข้อที่ สอง ใช่ไหม
ใช่ครับ
อาพอกด next ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะถามว่าคุณต้องการเปลี่ยนรหัสใช่ไหม เราก็เปลี่ยนตรงนั้นได้เลยถูกไหมครับบีท
ถูกต้องครับ
อืมฉะนั้นการเปลี่ยนด้วย hacked เนี่ยมันจะทำให้เราไม่โดน checkpoint ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคสำหรับคนไหนเนี่ยนะครับที่อยากจะลองเปลี่ยน password แบบนี้ดูก็ลองดูได้เนาะโอเคครับ